เช็ค จากช่องคนโพธิ์ทอง ตำบลหัวหิน อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์
ไม่มีอุปกรณ์
พัฒนาหมู่บ้าน วัด บ้าน โรงเรียน ถางป่า หลังห้องน้ำวัด หลังห้องน้ำไม่มีใครมาดูแล ป่าท่วม ต้นกฐิน ต้นกฐิน ต้นตำลึง พัฒนาแต่ข้างนั้น ข้างนี้บ่ได้มา หมาอีตาลมานอนนี่แหละ หมาอีตาล มันนอนหลบมุมอยู่นี่แหละ เนี่ยเสียงครางอยู่นี่ นึกว่ามันออกลูก ถางออกป้องกันสัตว์มีพิษ มาหลบอยู่อาศัย ย่ำพร้อม อาจจะมีงู ไปซื้อวงเดือนมาไว้ ซื้อวงเดือนแล้วมาใส่เครื่องสะพายตัด ถ้าถ่ายเป็นคลิปเดี๋ยวมันบ่มีสัญญาณ ไกลสัญญาณ ต้องถ่ายเป็นวิดีโอ คลิปนี้ไม่มีอะไร คลิปนี้ดูคนถางป่าอย่างเดียว คลิปก่อนดูคนเทปูน คลิปนี้ดูคนถางป่า ถางป่าออกจากอาคารด้านหลัง อาคารข้างขวามีกำแพง ข้างหน้ามีอาคาร คืองามดีแต่ฮะ ต้นไม้เนี่ย แต่ก่อนบ่ทันมีกำแพง คนมาตัดเลื่อย เพราะเป็นหยังเขาเอาไปให้แพะนะ
แม่น
มันเลยบ่สูง เพราะอัน
เขามาถางออก ย่านงูเขียวเข้าไป
มีงูเขียวติ
แล้วลงหาเลื่อยเข้าไป ไปกดอยู่
ไปนอน
ไปขี่งูเขียว ทำยามคืน
คือว่าสับเนี่ย มันออกบ่ได้เด้อ
เออ มดแดงเลย
นั่นน่ะ มดแดงก็ไปอยู่ต้นตะแกนอยู่ คนตัดกฐินไปให้แพะเขาก็บ่ตัดไอ้ตัวสั้นนะ เขาตัดยาวๆ แก่ปลายนะ เขาว่ารถปิกอัพมาเอาทีนึง ในป่าเนี่ยได้เป็นรถแล้วตัว เขาตัดไปเท่าไหร่ ประมาณ 2 เมตรนี่แหละเนี่ย จากยอดออกมา เอาอีก เอาลงอีก เขาบ่มีคนมาตัดแล้ว นี่เหลือแต่ตอนี่เป็นของฝีมือพวกเลี้ยงแพะตัวนั้น
พวกตอมันขาวเลื่อยมา เลื่อยออก ถางก็มดแดงนี้ก่อน
อ้าว พอได้ไปแล้ว 5 นาทีแล้ว แป๊บเดียว ทำคลิปลง YouTube ลงเฟซ ไม่ใช่ทำเพื่อการค้า ทำเป็นวิทยาทานให้คนดู ให้คนดูชม คนถางป่ามันจะได้ยอดกี่วิวนั่นล่ะ โอ้ย มันกี่เดือนแล้ววะนี่ ตอนนี้ขนาดนี้ฮะ 2-3 เดือนแล้ว มีหมากบ่บักพริกอะ โอ้ย โอ้ย คนเลี้ยงแพะเขาขายแพะแล้วบ่ได้ลืมเนาะ บ้านนี่
เขาบ่มาเอง
เขาบ่มา เขาพาติดฮั้วเลย
เอาออกยาก
อ้าว ขอจบคลิปคนถางป่าไว้แค่นี้